สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะเรามาเรียนเรื่องเซตเนาะขึ้นเรื่องใหม่ เรื่องใหม่เรื่องแรก ลุยเลยนะ เรื่องของเซตนะคะ เซตคำนี้เป็นคำ อนิยามนะคะคำอนิยาม อนิยามคือยังไง อนิยามก็คือคำที่ไม่ได้มี ให้ความหมายเอาไว้นะคะแต่สามารถเข้าใจได้นะคะเช่นคำว่าจุด นะคะ จุดเป็นอนิยามเพราะเวลาครูถามเราว่าจุดคืออะไรนักเรียนเด็กก็บอกจุดก็คือจุดหรือพยายามคิดจะอธิบายความหมายเนี่ยมัน จะนึกไม่ได้นะคะแต่ถ้าครูถามเราว่า วงกลมคืออะไรคะ เด็กๆจะสามารถ นึกคำตอบได้ว่า อะไรลูกวงกลมคืออะไร คือเซตของจุด ทุกจุดนะที่มาเรียงต่อกัน นะฮะเรียงต่อกันแบบไหนแบบที่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากันโดยจุดคงที่นี้เราเรียกว่าจุดศูนย์กลาง และระยะทางคงที่นี้เราเรียกว่ารัศมีอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นนิยามของวงกลมแต่ถ้าพูดถึงจุดเราจะนึกไม่ออกว่าจุดเนี่ยมันคืออะไรนะคะพวกนี้คือคำอนิยามก็จะมีคำว่าเซตแต่มันบ่งบอกความหมายว่ายังไงนะฮะเซตมันบ่งบอกความหมายถึงหมู่เหล่าฝูงนะคะ โดยที่เวลาเรามารวมกันนั้นจะต้องมีคุณสมบัติบางอย่างร่วมกันหรือมีคุณสมบัติที่ชัดเจนร่วมกันนั่นเองนะคะมีคุณสมบัติที่ชัดเจนร่วมกันเช่นเซตของสระในภาษาอังกฤษ A E I O U ชัดเจนนะฮะ เซตของ จำนวนนับที่น้อยกว่า10ก็จะมีตั้งแต่1ไปจนถึง9นะคะโดยที่พวกนี้จะเข้าไปเป็นสมาชิกในเซตนี้นะฮะ เอาละทีนี้มาดูต่อนะคะอย่างตัวอย่างที่1พิจารณาว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นเซต อันแรกนักเรียนชั้นม 4/3 อันที่2 4/3 ที่หน้าตาดีอันที่3นักฟุตบอลทีมแมนยูที่เล่นฟุตบอลเก่งและอันที่4เม็ดทรายในทะเลภูเก็ตเราว่าอันไหนเอ่ย มาดูข้อที่2คำว่าหน้าตาดีแต่ละคนหน้าตาดีนิยามของแต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะบางคนเท่านี้ก็หน้าตาดีบางคนต้องเลอเลิศ ถึงจะเรียกว่าหน้าตาดีนะฮะ เม็ดทรายในทะเลภูเก็ต เนื่องจากทะเลมันเชื่อมกันใช่ไหมลูกบางทีเม็ดทรายในภูเก็ตมันก็ไหลไปพังงามันก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่กลุ่มก้อนที่รวมกันอยู่นะคะหรืออันนี้ นักฟุตบอลทีมแมนยูที่เล่นฟุตบอลเก่งแค่ไหนเรียกว่าเก่ง ไหมนะเก่งแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะคำเหล่านี้ไม่ใช่ คุณสมบัติร่วมกันที่ชัดเจนนะคะวันพวกนี้จะไม่ใช่เซต ตัวที่เป็นเซตก็คือนักเรียนชั้นม 4/3 โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูการเขียนเซต การเขียนเซตในที่นี้เราจะเขียนเซตอยู่ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก แจกแจงสมาชิกหรือแบบ list the element listing นะคะ ก็คือ list ออกมาว่ามีสมาชิกคืออะไรบ้างนะคะ แจกแจงสมาชิก list the element โดยในการเขียนแบบนี้เนี่ยนะคะ เราจะใส่วงเล็บปีกาค่ะเด็กๆ ใส่วงเล็บปีกาเป็นตัวบอกสมาชิก เป็นตัวบอกว่าเปิดเซตแล้วก็ปิดเซตนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายคอมมาหรือเครื่องหมายจุลภาคคั่นระหว่างสมาชิกแต่ละตัว คั่นระหว่างสมาชิกแต่ละตัวนะคะ อ่ะมาดูเคสแรก ถ้ามีสมาชิกน้อย ถ้ามีสมาชิกของเซตน้อย ให้เขียนครบทุกตัว ให้เขียนครบทุกตัว เช่น เซตของสระในภาษาอังกฤษ เรารู้ว่ามันมีแค่ 5 ตัว ก็จะเป็น A E I O U คั่นระหว่างสมาชิกแต่ละเซตด้วยเครื่องหมายคอมมานะฮะ แล้วเปิดเซตและปิดเซตด้วยวงเล็บปีกา อย่างเงี้ยนะคะ ชัดเจน โอเค ต่อไปเซตที่มีสมาชิกน้อย เช่นเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 7 จำนวนนับเริ่มต้นที่ 1 2 3 4 5 6 เพราะว่าน้อยกว่า 7 ใช่ไหมคะ ก็แค่นี้ปิดเซต เราเขียนลงไปในชีตของเราเลยนะฮะ ต่อไปถ้าสมาชิกของเซตมีมาก มีมาก มีมากนะคะ แต่เรารู้ตัวสุดท้าย รู้ตัวสุดท้าย เราก็สามารถที่จะเขียนตัวสมาชิกช่วงแรกๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายได้ เช่นจำนวนนับตั้งแต่ 1 ถึง 100 ถ้าตั้งแต่ 1 ถึง 100 แปลว่าเริ่มที่ 1 คอมมาสมาชิกตัวไป 2 3 4 ตัวต่อไป คอมมา คอมมา3คอมมาแล้วก็จุด 3 จุดนะคะ คอมมาเป็นตัวบอกว่าจะมีสมาชิกตัวต่อไปนะคะเราจุด 3 จุดเป็นตัวบอกตัวที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็น 5 6 7 8 9 แล้วก็ไปจนถึงตัวสุดท้าย ก็คือตัว 100 ตั้งแต่ 1 ถึง 100 แปลว่าสมาชิกในนี้มีทั้งหมด 100 ตัว โอเค สัญลักษณ์ทีนี้ของจำนวนสมาชิก ดูเซตแรก A E I O U มี 5 ตัว สัญลักษณ์คือ number of set A เท่ากับ 5 แปลว่ามี 5 ตัวนะคะ NB จำนวนสมาชิกของเซต B มี 6 ตัว NC จำนวนสมาชิกของเซต C มีทั้งหมด 100 ตัว อันนี้คือการบอกจำนวนสมาชิกนะคะ เขียนเซตแบบแรกคือ list the element list the element ก็คือแจกแจงสมาชิกแบบแล้วก็ข้อต่อไปถ้ามันมีมากไม่มีที่สิ้นสุดเขียนยังไงนะคะ เช่นเซตของจำนวนเต็มลบ ก็จะมีอะไรลูก ลบ1ลบ2ลบ3แต่มีเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเราจุดจุดจุด ไม่มีตัวสิ้นสุดด้วยนะคะ เซตของอะไรอีกเอ่ย เซตของอะไรอีกคะที่มีจำนวนสมาชิกเยอะแยะมากมายไม่มีที่สิ้นสุด เซตของจำนวน 2 3 5 7 11 พวกนี้จำนวนอะไรลูก จำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ ไม่มีที่สิ้นสุดก็เขียนลงไป เขียนลงไปเลย ฮะ หรือจะเป็น เซตของจำนวนนับ 1 2 3 ไม่มีที่สิ้นสุด อย่างเงี้ยนะคะ ได้ไหมอันนี้คือแบบแจกแจงสมาชิก มีแจกแจงแบบไหนบ้าง รู้สมาชิกทุกตัวแล้วไม่เยอะเขียนลงไปหมดเลย สมาชิกเยอะแต่รู้ตัวสุดท้ายก็เขียน 2-3 ตัวแรกแล้วก็เขียนตัวสุดท้ายนะฮะ โดยที่มีคอมมาขั้นระหว่างสมาชิกของเซตนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีมากไม่มีที่สิ้นสุดก็จุดจุดจุดนะคะ infinity นะคะ ต่อไป มาดูตัวอย่างที่ 2 ให้เราเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกใช่ไหมลูก เช่นเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 7 ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 เขียนลงไปในชีตได้เลยนะคะ เซตของพยัญชนะไทย 5 ตัวแรกมีอะไรบ้างนะ 5 ตัวแรก ก ขอไข่อะไรอีกลูก ขอขวด คอควาย คอคน เซตของจำนวนคู่ตั้งแต่ 2 ถึง 10 ตั้งแต่ 2 ถึง 10 รวม 2 ด้วยไหมฮะ รวม 2 ด้วยนะ 2 4 6 8 10 เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว อันนี้คือการเขียนเซตแบบแรกนะฮะ การเขียนเซตเราเรียกว่า set notation ฮะ มันมีคำว่า note นะคะ note notation นะคะการเขียนเซตแบบแรกแบบ list the element หรือ tabular form นะคะก็คือการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก นะ ต่อไป แบบที่ 2 แบบที่ 2 นะคะ set builder form ก็คือการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข แบบบอกเงื่อนไขนะคะ การเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขทำยังไงนะถ้าเราอยากจะบอกเงื่อนไขก็จะใช้เครื่องหมาย ขีดลงมาตรงๆนะคะ ขีดลงมาตรงๆแบบนี้แทนคำว่าโดยที่หรือ such that นะฮะ โอเค แล้วต้องมีตัวแปรแทนสมาชิกในเซตนั้นด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 3 ให้เขียนคำอ่าน อันนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่า เซต ของ x ฮะเซตของ x โดยที่ x เป็นสระ ใน ภาษา อังกฤษ ฮะ นะอ่านว่าเซต A คือเซตของ x โดยที่ x เป็นสระในภาษาอังกฤษ ทันยัง ต่อไปเซต B ครูต้องกะเอานะเนี่ยว่าเราเขียนในชีตลงไปได้เลยนะคะ เซต B คือเซต ของ x โดยที่ x เป็นเดือนแรก และ เดือนสุดท้าย ของปี นะเป็นเดือนแรกและเดือนสุดท้ายของปี ต่อไป ลุยเลยนะ ตัวอย่างที่ 4 ให้เขียนเซตต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปบอกเงื่อนไข มันต้องมีอะไรบ้างลูก มีเครื่องหมายเซต มีตัวแปร อาจเป็นเซตของ A ก็ได้นะคะ โดยที่ขีดลงมาตรงๆก็คือโดยที่ A เป็น พยัญชนะ เป็นพยัญชนะ ในภาษาไทย เป็นพยัญชนะในภาษาไทยนะฮะก็จะมีกอไก่ข้อควายถึงหอนกฮูกนะฮะ เซต B เราจะว่าไงลูก 2 4 6 8 10 แบบบอกเงื่อนไขก็วงเล็บปีกาเปิด B ใหญ่เซตนิยมเขียนแทนด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะเซตของ B โดยที่ B เป็น จำนวนคู่ ตั้งแต่ 2 ถึง 10ล่ะเขียนลงไปค่ะ ชานม เพิ่มพลัง จำนวนคู่ตั้งแต่ 2 ถึง 10 ต่อไป C C แปลว่าเซต C โดยที่ C เท่ากับ ใช่ไหมอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูเงื่อนไขกำหนดเงื่อนไขเอง เราจะกำหนดเงื่อนไขว่ายังไงนะฮะ อันนี้ 1 1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน4สังเกตตัวข้างบนมันจะเป็นยังไงลูก มันเป็น 1 ตลอดเลย ส่วน n ใช่ไหมคะ ส่วน n n คืออะไรก็ได้เมื่อ n เป็น 1 2 3 จุดจุดจุดแทนไปเรื่อยๆนะฮะ ถูกไหม เพราะเงื่อนไขเนี่ยนะคะ เงื่อนไขของแต่ละอันเนี่ย ก็อาจจะเป็นยังไง แต่ละคนอาจจะเขียนเงื่อนไขไม่เหมือนกัน ขอให้สื่อความหมายเดียวกันนะคะ อันนี้การเขียนเซตแบบที่ 2 แบบแรกคือแจกแจงสมาชิก list the element แบบที่ 2 แบบ condition นะคะ แบบบอกเงื่อนไขหรือ set builder form โอเค ลุยนะทีนี้นะ มาดูตัวอย่างที่ 5 กัน ตัวอย่างที่ 5 ให้เราเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์ เติมคำตอบ โดยอะไร อันแรกเป็นเซต อันนี้ก็คือบรรยายหรือ describe ว่าเซตนี้มีลักษณะยังไง อันที่ 2 ให้เราแจกแจงสมาชิก แปลว่าต้องเซตเปิด เซตปิด แล้วก็มีสมาชิกอยู่ในนั้นนะคะ อันที่ 3 แบบบอกเงื่อนไขแบบ condition แปลว่าต้องมีตัวแปร แล้วก็มี such that อธิบายเซตนั้นไปนะฮะ ลองดู ข้อ 1 แบบแจกแจงสมาชิก เซตของเดือนที่มี 28 วัน มีเดือนเดียว list ได้ง่าย list the element ได้ง่าย แล้วก็แบบบอกเงื่อนไขก็เซตของ x โดยที่ x เป็นเดือนที่มี 28 วันนะฮะ ลองดูข้อต่อไป เซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า 50 เต็มบวกที่น้อยกว่า 50 มีอะไรบ้าง เอิญได้ไหมข้อนี้น้อยกว่า 50 เต็มบวกนะลูก 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ถึง 49 ถึง 49 บอกเงื่อนไขก็เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวน เต็มบวก ที่น้อยกว่า 50 นะคะ ที่น้อยกว่า 50 อันนี้ก็เป็นแบบบอกเงื่อนไข ได้ไหมพอได้ไหมลูก ข้อไหนดี ลองข้อ 5 ละกัน ข้อ 5 ละกันนะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่าเซตนี้มันคืออะไร 2 3 5 7 11 13 มันคือจำนวนเฉพาะใช่ไหมลูก ก็เซตของ x โดยที่ x เป็น จำนวนเฉพาะ ที่ น้อยกว่า 14 นะคะ เพราะแบบบรรยายก็คือ เซตของ จำนวนเฉพาะ มือครูอาจจะเขียนตัวใหญ่อะนะคะ น้อยกว่า 14 ก็เลยเลยมานิดนึง อย่างข้อ 5 เราจะว่ายังไงลูก เซตของจำนวน เซตของ x โดยที่ x เป็น เรามาสังเกตก่อนเซตนี้ 5 4 3 2 1 0 -1 -2 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนเต็ม ที่น้อยกว่า6นะคะจำนวนเต็มที่น้อยกว่า6ตรงนี้เราก็บอกว่า เซตของ จำนวนเต็ม ที่น้อยกว่า6โอเคไหมลูก เราลองเติมก่อนนะคะ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา เจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย เติมลงไปเติมลงไป ข้อ 7 บ้าง เซตของ x โดยที่ x เป็นเลขโดดใน 100 เลขโดดคือเลขที่มีตัวเดียว เพราะฉะนั้นเลขโดดที่อยู่ในเลข 100 ก็คือเลข 0 กับเลข 1 ถ้าซ้ำกันเขียนแค่ครั้งเดียวนะคะ การเขียนเซตนะคะ ข้อตกลงในการเขียนเซต อันนี้เราก็บอกว่า เซตของเลขโดด ใน 100 ก็มีแค่ 2 ตัว คือเลข 0 กับเลข 1 นะคะ ต่อไปข้อ 8 เซตของพยัญชนะในคำว่ากาบกับพยัญชนะ ก็มีกอไก่กับบอใบไม้ สระอาไม่ใช่พยัญชนะนะคะ เป็นสระนะคะ เป็นสระ ข้อ 9 เซตของ x อยู่ใน R โดยที่ x กำลัง2ลบ x ลบ2เท่ากับ0 นี่แสดงว่าเราต้องทำไงนี่ เราต้องแก้สมการเนาะ จำได้ไหมจำได้ไหม มาเขียนตรงนี้ละกัน x กำลัง2ลบ x ลบ2เท่ากับ0เวลาตัวเองแก้สมการกำลังสองความรู้ม.3 เอาขึ้นมาด้วยนะลูกนะ x x คูณกันได้ลบ2บวกกันได้ลบ1ลบ2กับบวก1แปลว่า x ลบ2เท่ากับ0หรือ x บวก1เท่ากับ0ถ้า x ลบ2เป็น0 x เป็น2ถ้า x บวก1เป็น0 x เป็นลบ1นะคะข้อนี้บอก x อยู่ใน r เพราะ x เป็นบวกเป็นลบได้หมดเลยเพราะตัวที่จะอยู่ในนี้คืออะไรลูกลบ1กับ2ฮะ โอเคไหม ช่องอื่นก็เติมให้เต็มเติมให้เต็มนะคะ เขียนลงไป ต่อนะคะ ที่ว่างๆไว้ไม่ใช่ไม่ทำนะลูกทำนะ แบบฝึกหัดวันนี้แบบฝึกหัด worksheet ที่1 worksheet ที่1นะคะการเขียนเซต เขียนลงไปอันนี้ก็ติ๊กถูกติ๊กผิด อันนี้บอกเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกก็แจกแจงว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ทำถึง ปึ๊บทำถึงหน้า4นะคะทำถึงหน้า4โอเคแบบฝึกหัดแรก ทำถึงหน้า4โอเคไหมลูก แล้วเดี๋ยวนัดหมายส่งทำไว้เลยนะฮะ รักก็คือรัก หลงก็คือหลง โอเคไหมวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย